สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับเหรียญพระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับของจังหวัดปัตตานีนะครับ คือเป็นเรื่องเล่าด้วยแล้วก็เป็นดูพระไปด้วยนะครับ นี่คือ สไตล์ช่องของเรานะครับ แล้วก็มาเล่าถึงประสบการณ์พุทธคุณพระเครื่องนะครับ เรื่องเล่าหรือเกี่ยวกับพระเครื่องนี่แหละนะครับอันนี้คือหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด เหรียญนะครับเหรียญทองแดงนะครับหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ครับ สี่สิบเก้าทับ ห้าสาม นะครับ สี่สิบเก้าทับห้าสาม ก็คือถือว่าเป็น เป็นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นที่สองของหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นแรกก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับถือว่าเป็นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกที่มีการ เช่าหานิยมสูงมากนะครับค่า ค่าเช่าบูชาถือว่าสูงนิยมสูงมากเจ้านายเจ้านายหลายท่านนะครับนายตำรวจนายทหารผู้บริหารนะครับนักการเมืองนะครับชอบรุ่นนั้นเยอะนะครับเป็นพระ ที่มีการ เช่าหาบูชาเป็นยอดนิยมเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นสองเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นสองนะครับ สี่สิบเก้าทับห้าสาม เป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงนะครับมีการตอกโค้ดทอด้วยนะครับทออ่ะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทอ ทอทหารเนาะเป็นโค้ดทอทหารเนาะ อ่าก็คือวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพูดเรื่องราวของ เหรียญหลวงปู่ทวดหรือประสบการณ์พระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนี้เป็นพระเกจิยุคเก่ายุคตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นพระ ในยุคนั้นนะครับชื่อเสียงท่าน ได้โด่งดังนะครับเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยหลวงปู่ทิมนะครับ ได้จำพรรษาที่วัดช้างให้แล้วก็มีหลวงปู่ทวดมาเข้าในนิมิตนะครับเข้าฝันท่านได้บอกกล่าวพูดถึงนะครับในการ ทำพระเครื่องนะครับเพื่อจะหารายได้มาบูรณะนะครับบูรณะวัดนะครับ เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยได้สร้างพระหลวงปู่ทวดนะครับครั้งแรกก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเป็นพระเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนะครับเป็นปีเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับทุกวันนี้ราคาเช่าหานี้สูงมากนะครับสูงมาก หลวงปู่ทิมนี้ได้สร้างพระหลวงปู่ทวดมากมายครับ ก็มีทั้งเหรียญโลหะมีทั้งเป็นโลหะเป็นเตารีดนะครับเป็นเตารีดเป็น เม็ดแตงด้วยนะครับก็คือมีการสร้างขึ้นมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชานะครับเช่าบูชานะครับประสบการณ์พุทธคุณหลวงปู่ทวดนี้นะครับก็คือประสบการณ์ดีมากๆนะครับบารมีหลวงปู่ทวดนี้ดัง ดังมากสูงมากบารมีท่านสูงนะครับ หลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูก็ยังได้พูดถึงเรื่องของบารมีหลวงปู่ทวดครับว่าบารมีหลวงปู่ทวดนี้ คับฟ้าเลยก็คือยิ่งใหญ่มากนะครับไปที่ไหนก็มีแต่หลวงปู่ทวดนะครับก็เหมือนที่เราไปวัดต่างๆนะครับ เราก็จะเจอรูปปั้นหลวง รูปปั้นของ หรือรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับตามวัดต่างๆได้ให้พวกเราได้กราบไหว้บูชากันนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ท่านได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี ยุคของกรุงศรีอยุธยาเนาะก็คือหลังๆนี้คือเป็นพระเครื่องที่สร้างแบบจำลองนะครับรูปลักษณะของท่านนะครับแล้วก็มีการ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับปลุกเสกนะครับหรือเป็นการพุทธาภิเษกนั่นเองนะครับ ในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดนี้มีมากมายครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆนี้ ใครที่แขวนหลวงปู่ทวดจะแคล้วคลาดนะครับไม่มีอันตรายใดๆนะครับพระเครื่องหลายๆรุ่นของท่านนะครับ ก็จะออกในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย มีคำกล่าวคำหนึ่งนะครับที่เขากล่าวไว้ว่าแขวนพระหลวงปู่ทวดไม่ตายโหงนะครับก็คือ ท่านก็จะคุ้มครอง ปกปักรักษาคนที่กราบไหว้บูชาคุ้มครองท่าน นะครับหลวงปู่ท่านก็จะคุ้มครองทุกคนนะครับคุ้มครองทุกคนนะครับ หลวงปู่ทวดนี้เป็นพระที่ประสบการณ์ดีครับ ปืนยิงไม่เข้านะครับฟันฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอย่างนี้นะครับอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ไม่ได้มีเสียชีวิตใดๆนะครับ ในเรื่องของยศตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะครับสำหรับคนที่บูชาหลวงปู่ทวดนะครับการทำงานกิจการสิ่งใดนั้นมีแต่จะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะครับได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้านายคนนะครับเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้บริหารอันนี้คือข้อมูลนี่คือ อ่า ผมได้ศึกษาได้ติดตามมานะครับจากเอกสารหลายๆอย่างนะครับจากผู้รู้จากประสบการณ์ตรงนะครับจากคนใกล้ชิดนะครับก็สอบถามกันนะครับท่านก็จะบอกกล่าวว่าหลวงปู่ทวดนะประสบการณ์ดีนะไม่ว่าจะ เรื่องของความแคล้วคลาดหรือการทำงานได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนี่นะครับสุดยอดมากนะครับถ้าใครได้บูชาท่านนะครับ ไปไหนมาไหนอุ่นใจสบายกายครับ หลวงปู่ทวดนี้ก็คือ อ่า มีมีพระรุ่นหนึ่งของท่านก็คือเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับก็คือใครบูชาไปนะครับใครบูชาไปก็จะมียศตำแหน่งสูงนะครับ หน้าที่การงานก็ดีอันนี้คือความเชื่อเนาะความเชื่อนะครับความเชื่อของ ผู้ที่ศรัทธาท่านนะครับในเรื่องของการค้าขายนะครับเป็นเมตตามหานิยมนี่สุดยอดนะครับว่าว่าแต่พูดถึงท่านขอพรจากท่านเคารพบูชาท่านนะครับ ขอพรจากท่านในเรื่องของการค้าขายเป็นเมตตามหานิยมให้เจ้านายรักนะครับผู้คนทั่วไปนิยมชมชอบนะครับทำงานกิจการค้าขายก็ดีเจริญรุ่งเรืองนะครับหลวงปู่ทวดนี้นะครับป้องกันคุณไสยก็ดีนะครับผมเคยอ่านบทความในเรื่องของการเล่นคุณไสยกันนะครับเล่นคุณไสยกัน คุณไสยพวกเล่นมนต์ดำเนาะส่งผีเข้าหากันเนี่ยไปทำร้ายกันเนี่ยนะครับ คนที่แขวนหลวงปู่ทวดเนี่ย พวกผีนะครับเข้า เข้ามาใกล้ไม่ได้นะครับ ผีป่าผีเจ้าที่นะผีที่เป็นอาถรรพ์ต่างๆ หรืออะไรที่เป็นด้าน เป็นมนต์ดำนะครับ เข้ามาสู่คนที่ แขวนบูชาหลวงปู่ทวดไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านจะคอยดูแลลูกศิษย์ของท่านเนาะหลวงปู่ทวดเนาะท่านเป็นพระที่มากด้วยบุญบารมีอิทธิฤทธิ์ก็มากมีนะครับ พุทธคุณสูงครับหลวงปู่ทวดสร้างจากวัดไหนๆนะครับ ก็พุทธคุณดีเช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกจากวัดนี้วัดนี้นะครับ ขอแค่ศรัทธาท่านจริง ๆนะครับ บางคนศรัทธาถึงขั้นแบบว่าไม่มีเงินบูชาราคาสูงๆ ก็ไปบูชาเหรียญราคาหลักร้อยนะครับ มาบูชาท่านนะครับ มาบูชาติดตัวท่านนี้ก็พุทธคุณประสบการณ์ก็ ก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้ศรัทธาท่านด้วยจิตอันบริสุทธิ์แล้วนะครับ ได้เคารพบูชาท่านนะครับ หลวงปู่ทวดนี้นะครับ ในเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภก็มีนะครับ ให้กับคนที่บูชาใครจวนตัวจริง ๆ ท่านก็ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์นะครับ ให้มีโชคมีลาภนะครับ อันนี้คือเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ที่กับผมได้เอามาเป็นตัวอย่างให้ชมเนาะนะครับ นี่ครับส่องดูครับชมเลื่อนสมณศักดิ์ครับ สวยครับคมนะครับคมชัดนะ นี่ครับยันด้านข้างเป็นนะโมโพธิสัตโต อา คันติมายะอิติภควานะครับ เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ นี่คือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนาะ ด้านนี้เป็นโค้ตอกครับเป็นตอกทอทหารนะครับ รูปหลวงปู่นี่ หน้าตาคมชัดนะครับ เหรียญ นี้เป็นด้านหลังเป็น พระครูปริยัติวิธานนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทิมเนาะหลวงปู่ทิม รุ่นนี้นะครับได้สร้างล้อเลียน ก็คือสร้าง คล้ายกับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกนะครับ ด้านหลังนะครับนะโมพุทธายะนะครับนะมะพัทธะ จะภักกสะนะครับคาถาดีครับคาถาดีนะครับคาถาดีประกอบกับ พลังจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปลุกเสกอธิษฐานจิตในเรื่องของพลังจิตอัดประจุลงไป อัญเชิญหลวงปู่ทวดเข้ามาร่วมพิธีปลุกเสกสุดยอดครับพุทธคุณนะครับใครมีบูชาแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแคล้วคลาดอันแคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ นี่ครับอันนี้เอามาให้ชมกันพูดถึงหลวงปู่ทวดบางคนถามว่าหลวงปู่ทวดบูชาหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดพุทธคุณดีอย่างไรนะครับวันนี้ผมมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วนะครับ ว่านี้ดียังไงนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ ได้ไปศึกษาได้อ่านได้เจอได้พบกับผู้คนนะครับ จากการอ่านไม่เท่าไหร่ครับจากประสบการณ์จริงที่ผมได้ไปคุยไปเจอมานี่คือสุดยอดจริงๆหลวงปู่ทวดนะครับ นี่คือเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ศึกษามาเก็บเกี่ยวมามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ได้รับฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พุทธคุณหลวงปู่ทวดนะครับ ในวันนี้วันนี้เป็นการพูด เป็นภาพกว้างๆนะครับวันวันข้างหน้านะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ ผมมีโอกาสผมจะพูดในเรื่องของประวัติเป็นชัดๆเลยครับในแต่ละเรื่องเรื่องเรื่องของหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ในเรื่องราวของ ช่อง YouTube อาจารย์เบสคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ